เรารับคนเก่งๆอย่างคุณเข้ามาเพื่อการนี้ คุณตัดสินใจได้เลยนะ
ครับ งั้นผมขอเริ่มจากการเปลี่ยน workflow ของโปรเจกต์ เพื่อให้ทันกับคู่แข่ง
จะเปลี่ยนที่ผมทำไว้เหรอ คุณจะฉีกหน้าผมเหรอ ฝากบริษัทไว้กับคนรุ่นใหม่อย่างคุณด้วยนะ
มีความสามารถแต่ไม่ได้ใช้
ครับบอส
ใครจะไปอยากพัฒนาตัวเอง
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับ
เต็มที่เลยนะ
หลังจากปรับ interface ใหม่ทั้งหมด นี่เป็นยอดดาวน์โหลดล่าสุดของแอปเราค่ะ
โห ดีขึ้นร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์เก่งมากเลยนะคุณก้อย
ขอบคุณมากครับพี่ตั้ม
เก่งมากเลยนะคุณบอย
ถึงจะไม่ง่าย แต่ผมให้ทีมทำงานแบบ Agile
Agile ค่ะ
Agile โดยที่มีผมช่วยเป็น Scrum Master ให้ ก็ไม่มีอะไรยากเกินไปนะครับ
เสียดาย ถ้าลดต้นทุนได้อีกหน่อยนะ
เห็นไหมก้อย ผมเตือนหลายครั้งแล้วนะ
คุณบอยพูดเก่งจังเลยนะคะ อยากเห็นตอนลงมือทำเองบ้าง
นี่มัน body shaming นี่
ไหนคะ body
เอาละเอาละเอาละ
แต่ shaming
ค่อยๆปรับกันไปแล้วกันนะ คุณก้อย
ร่วมงานกับคน toxic มันเหนื่อยเกินงานไปหลายเท่าเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณบอยเขา supervise ให้แล้วกัน
พักผ่อนครับพี่ตั้ม เดี๋ยวผมดูให้ อุ้มหน่อย
ล้มเหลวอีกแล้ว
จะคิดค้นอะไรใหม่ๆ เราต้องมีจิตวิญญาณของเซอร์ไอแซคนิวตันในตัว
I have not failed. I've just found ten thousand ways that won't work.
ไม่ใช่ไอแซคนิวตันนี่ นี่โทมัสเอดิสันหรือเปล่าครับ
เออมันก็แหละ เขายอมแพ้ และไม่ลุกขึ้นมาลองวิธีที่หนึ่งหมื่นหนึ่งเราคงไม่มีหลอดไฟใช้
จะผ่านความล้มเหลวได้หนึ่งหมื่นครั้ง คุณต้องมีใจไม่ยอมแพ้ และต้องมี budget พอด้วย
เจี๊ยบ
ยอม
Realistic มาก
ที่ Kasikorn Bank เราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเป็นคุณได้เต็มศักยภาพ พบตัวคุณบนทุกความเป็นไปได้ที่ Kasikorn Bank